หน้าที่หลักของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรคือ การทำฝนเพื่อช่วยเหลือพื้นที่ขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค เกษตรกรรม อุตสาหกรรม และเติมต้นทุนน้ำให้กับเขื่อนและอ่างเก็บน้ำเพื่อให้ประชาชนมีน้ำใช้อย่างเพียงพอ ซึ่งกลไกสำคัญที่ทำให้ปฏิบัติการทำฝนเป็นไปอย่างรวดเร็ว และแก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีและตรงความต้องการคือ ข้อมูลจากประชาชนในพื้นที่นั่นเอง กรมจึงจัดตั้งอาสาสมัครฝนหลวง มาทำหน้าที่ช่วยติดตามสังเกตการเมฆฝน และส่งภาพถ่ายกลับมายังศูนย์ให้ทางกรม ซึ่งจะทำให้การทำฝนหลวงนั้นมีประสิทธิภาพสูงสุด และหลังทำฝนหลวง อาสาสมัครยังทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ ในการตรวจและติดตามปริมาณน้ำและผลการเพาะปลูกในพื้นที่ เพื่อการประเมินผลและวางแผนได้ตรงตามความต้องการของประชาชนต่อไป